ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาสิดเบ็ด พี่น้องเอ้ยสิดเบ็ดปลาก่ามื้อนี้ ลองลองเบิ่งมานี่แหละมองนี่แหละพี่น้องนี่สิเอานะห่มไม้ ห่มแสงอันนี้แหละลองลองเบิ่งสิดลองเบิ่งพี่น้อง มันสิกินอยู่บ่มองนี่ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เลาะริมแม่น้ำสงครามแหละคือเก่านี่แหละพี่น้อง นี่ น้ำก็ไหลแล้วช่วงนี้ปุ่น น้ำไหลได้พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ ลองเบิ่ง หามันกินพี่น้อง มองนี่ ลองเบิ่งก่อน ถ้ามัน บ่กินกัดย้ายไปมองใหม่เรื่อยๆพี่น้อง ถ้ามันกินกัดซิดไป คันบ่ได้กัดไปแล้วย้ายไปเลย เลาะหาเลาะเบิ่งมองซิด จังใดกัดลองมึงมองนี่แหละซะก่อนพี่น้องเอ้ย ไปลองมึงดู หืม หืมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ปลาอยากกิน ดึง อือปากกาพี่น้องนี่มันจังแม่น ปากกาใหญ่ปากกาใหญ่ โอ้ยไข่แบบนี้ โอ้ยได้การพี่น้องเอ้ย นั่น ฮะดิ ตัวปากกาพี่น้อง บักใหญ่เลยเอา ปากกาปากกา นี่ดิ บักใหญ่เลยได้พี่น้องเอ้ย ได้การอยู่แบบนี้เอาเก็บก่อนพี่น้อง เอา แต้มแรกพี่น้อง เอาอีกดู โอ้น้ำทั่งบานนี้ น้ำมาอย่างแห้งเลย น้ำไหลแห้งบานนี้ น้ำมันมาเป็นบาท เอาละบ่ เอาแม่ ดึง อืมดึง ฮะดีปากกาอีกแล้วพี่น้อง นั่น ฮะดี <laughs> เอา ตัวที่สองพี่น้องเลย อืมคืออยู่ดอกแบบนี้ เอาเก็บก่อนพี่น้อง อืมอืมอืมดึงแล้ว เอาดึง ดึง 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 ห่าน ปากกาพี่น้อง ดี เออ ดีพี่น้องปากกา อีกแล้วพี่น้องเลย <laughs> นี่ปากกาอีกแล้วเอา เก็บก่อนพี่น้องเลย เถื่อมาขนาดเลยน้ำ ไหลแห้งขนาด หืม คือป่ากินนี่ละแต่หักเศร้า อืม อืมดีอืมปลาเวียนไฟบาทนี่พี่น้อง ฮานา เฮ้อ โอ้ปลาเวียนไฟใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย ดูดิ เอา ได้การแล้วล่ะพี่น้องแบบนี้ งาน คือพี่น้องเอ้ย นะตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้อง ปลาเวียนไฟอันนี้ อยู่บ้านนี่เอิ้นปลาเวียนไฟนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ปลาอย่างเนาะมาดูดใส่เหยื่อเมื่อกี้นี่ อืม ฮะดิ ปลาสะเงียง นั่น <laughs> ปลาสะเงียง โอ้ยเอาแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาสะเงียงก็ได้ฮะดิฮะดิ เอาพี่น้องเอาเอาเอา เก็บก่อน หืม หืมหืม ปลาซิวสะบอกินนี่ โอ้ปากกาเลยฮะดิเออใครอยู่รุ่นนี่ ฮะดิ ฮะดิ โอเคเอาพี่น้องเอ้ยรุ่นนี้ได้การอยู่ เอาเก็บก่อน อืม ดึง ก็ปลากินอยู่ด้านเนี่ยนี่ เอา ก็ดึงขึ้นมาสูงพี่ ดึงมา ดึง เอา จังใดเดี๋ยวนี้ เอา เอา เอาเอา เอา เอา เอาเฮ็ดอย่างนี้ <laughs> โอ้ย เศร้าสำบ่บาดนี้ เฮ้อ โอ้มันกินเหยื่อแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยปากกาพี่น้องไปดิ เอาเอาเอาพี่น้อง รุ่นนี้เอาอยู่ <laughs> เก็บก่อน